จสา,าสวปเดีท่านผส้มนาตาเต่พญาทโควิดได้เกิดขึ้นก่อเหตุให้ไย,ยแดนตะวันประเทศมีการข่ากันหน่อยลงและการสร้างพลกระทบในมุมก่วงบว่าจะเป็นฝั่งไหนโดยเฉพาะแมนยูทีนครวิ่งจันหรือว่าประเทศเล่าวและการยูทีประเทศไทยตามแนวไซแดนแต่ก่อนแมนมีการข่ากาัรขายเกิดขึ้นอย่างคึกคืนแต่ว่ามาในปัจจุบันนี้แมนว่า การขาใได้แม่นได้ยุดสงัดลงโดยเฉพาะแม่นการขาตามแนวไซเดนระว่างพระชาส่วนสองฝากฟัง,ฟงละกระทั่งหากรัดเองกอการขาก็กอมีการลดลงฉะนั้นมันก็เป็นผลกระทบในวงกว้างของการขาการคายจากด้งที่ล่าสุดในการกลุ่มประมงแห่งประเทศไทยเมนว่าได้เร่งตั้งคณะรับ พิสอบเฮดเวียกควมไทยลาาหรือาเาลาาไทยแกย่ไขปัญหาการนําเข่าอาหารทะเลเสแข็งผมยืนยันว่าอาหารทะเลของไทยแมนปลอดภัยสนั่นื้อนีมีข้าวข้าวมาให้ท่านผู้ชมนะครับผู้ประมง,ไท,ง,งะมไทยเล็งต่างคณะเฮดเวียกควมไทยลาาแก่ไขปัญหาการนําเข่าอาหารทะเลเสแข็ง หอมกับยืนยันอาหารทะเลไทยปลอดภัยกุมประมงของประเทศไทยเรียงการค้าไ้ตังคณะเฮดเบียควมไทยเล่าแก้ไขปัญหาการนํำเข่าอาหารทะเลแสแข็งโดยมีการยืนยันว่าอาหารทะเลไทยปลอดภัยเน้นปฏิบัติตามมาตรฐานมาตรการคุ้มเข็ม ขบวนการผลิตตั้งแต่ต้นนำจนถึงปลายนำสก,กัดโอกาสเสียงการปนเปื้อนพยาธิโควิด -19 ในสัตว์นำซืบเนื่องจากสปบล่าออกคำสั่งห้ามนำเข้าอาหารทะเลแต่อาหารแส่แข็งจากประเทศไทยสัวข้าวในในยะที่ผ่านมาเนื่องจากสถานการณ์การการะบาดของพยาธิโควิด -19 ทั้งนี้ทั้งการไถ่ายไฟไยแมนได้มีการเจราจาห่วมกับกระทรวงสาธารณสุขมีกระทรวงกสิกรรมและป่าไม้ได้ภัคสวนที่เกี่ยวของด้วยเบื้องต้นในมีการแต่งตั้งคณะเหตุเบียกความด้านวิชาการระหว่างโปโปลาวและประเทศไทยเพื่อหาแนวทางการทับห้อง และยืนยันความปลอดภัยของสินค้าอาหารทะเลเซแข็งจากประเทศไทยโดยไฟไทยประกอบมีกระทรวงการค้ากระทรวงกรเกษตรและสหกรณ์กระทรวงสาธารณาสุขกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวของโอรวิซันอิงสีสว่าง ของอธิการบดีกรมประมงประเทศไทยได้เปิดเผยว่ากองประชุมฝ่ายไทยได้มีมติให้กรมประมงจัดทรงรายละเอียดมาตรการเพิ่มเติมเฉพาะกิจในการป้องกันการปนเปื้อนโควิด -19 ในสัตว์นำละผลิตภัณฑ์สัต์นำให้กับกระทรวงการค้าประเทศไทยเพื่อประสานงานกับทางการสโ,โปโปลาา ให้แต่งตั้งคณะเฮดเบียกควมเพื่อเก็บไข้บรรหาการนํำเข่าอาหารทะเลเสแข็งซึ่งทั้งนี้ผู้วยการสำนักงานส่งเสริมการข้าต่างประเทศที่นคนรดวงวิงจันทร์ยังไ,ได้งานว่าความต้องการการบริโภคอาหารทะเลทั้งในตลาดหาอาหารถึงว่าปัจจุบันจะมีการใส่อาหารทะเลเป็นวัตถุดิบหน่อยลงแต่มีราคาสูง แต่ทึงงยังไดก็ตามในโมเดนเทรดที่ละครวงวิงจันยังมีอาหารทะเลขายอยู่แต่มีราคาสูงเพราะว่าปู้มีสินค้าหลายสนั่นฐานประเทศไทยสามารถสางความมันใจและแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวได้มันจะเพิ่มโอกาสให้การส่งออกผลิตภัณฑ์เสร็งของไทยจ้าขอขอบใจข่าวขอมูลจาก bandbiz com chào สนันกรมประมงของอประเทศไทยเองเพื่อนกอในเรื่องไทมีการหัวมือแก้ไขระวางล่าไทยเกี่ยวกับการนาเข้าอาหารทะเลเสข็งโดยมีการยืนยันว่าอาหารทะเลของไทยแม่นปลอดไยและการได้มาตรฐานปัศจากเสื่อโควิดอย่างแน่นอนเพื่อนว่าเจ้าพฏิเสียบอะไรดอกสำหรับการที่ว่าโควิดด้เกิดขึ้นประเตุไทยกาาคขา ตามสายแดนระวังเล่าในไทยมีการขาดที่หน่อยลงสางผลกระทบในวงกวง้างนอกจากที่ว่ายุที่สายแดนที่ติดจอดกันแล้วก็ย่งเลิกเข้าไปในระวังแต่ละแวงอีกทู้ชมเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้การไปมาหาสูการขาดการขายการไปท่องเที่ยวเป็นขบวนฟดฟืนด่นโดยเฉพาะเมนดูทีควมิตรภาพเล่าไทยเห็ยงที่หนึ่งขามไปทีจังหวัดน้องคาย อุดอดค้อนเกลนในวงรัศมีนี่แมนคนเล่าไปหลายที่สุดแในการอยู่ที่ประเทศเราเองก็มีคนไทยก็ได้ขามาท่องเที่ยวเช่นกันฉะนั้นในเมื่อเกิดพิกิตแบบนี้เกิดมีโควิดแบบนี้การขาการขายการท่องเที่ยวแน่นอนก็ต้องเจอผนกระทบปัปะจาระวัตรฟักถาขาดสาดได้ในการไปมาหาส่กันจะโบมีผลกระทบมีแน่นอนแต่กระสุแต่ว่าจะมีหน่อยหรือหลายประเทศได้ที่จะมีหน่อยจะมีหลาย ขึ้นจูตามความเป็นจริงอะไะอันนี้แมนเป็นข้าว,าวทีว่าได้มานําเสนอให้ท่านผู้ชมนะครับผู้เกี่ยวกับเรื่องการประมงไทยโดยสพอะแมอาหารทะเลนี่แต่ทีว่าก่อนหน,นี้แมนทั้งสปบปล่าเองเพิินกรได้สั่งโจหามโซข้าวในการนําอาหารประเภททะเลเขามาอย่างโปบะเปล่าสน,นั่นทัฝงไฟไทยโดยสพอเรมกุบบำมงเพิินกอรอย่างยินงจังและให้มีการ เภสัชฮา,ารือข่วมระหว่างเล่าไทยไทยลาวในการแก้ไขปัญหานี้อ่าหวังว่างคงจะแก้ไขหลาอย่างว่องไวและกะ็ได้อาหารที่ปราศจากเสื่อพยาโควิดจากท่านผู้นตรงขอบอกขอบใจใน,พพนในในการรับชมงต่าหากผิดพลารณาการใดในการนำเสนอข่าวก็ต้องขออภัยมารณาธินี้ด้วยขอบใจสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์สำหรับคลิปนี้สบายดี